สิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สร้างโดยฝีมือมนุษย์ และมีเรื่องเล่ากันด้วยว่ามีพญานาคมาช่วยร่วมสร้างด้วยนั้น รูปปั้นเทวรูปต่างๆที่มีขนาดใหญ่โตมหึมาล้วนถูกสร้างด้วยปู่บุญเหลือสุริรัตน์เพียงคนเดียวเท่านั้น ภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ศาลาแก้วกู่ อาคารสูงสามชั้น โดยชั้นบนสุดเป็นที่บรรจุร่างของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ร่างของปู่บุญเหลือยังอยู่ในสภาพดี และไม่เน่าเปื่อยครับ สวัสดีครับ เรื่องเล่านาคาในวันนี้ถ้าเราจะพูดกันถึงเรื่องสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดใหญ่ในประเทศไทย ก็คงมีเรื่องให้พูดกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ เพราะว่าเยอะแยะมากมายกันเหลือเกิน แต่ถ้าเราถามเฉพาะเจาะจงไปยังสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สร้างโดยฝีมือมนุษย์ และมีเรื่องเล่ากันด้วยว่ามีพญานาคมาช่วยร่วมสร้างด้วยนั้น ผมก็คงนึกถึงที่อื่นไม่ได้นะครับ นอกจากศาลาแก้วกู่จังหวัดหนองคายครับ ศาลาแก้วกู่หรืออุทยานเทวาลัย หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่าวัดแขก อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ณ สถานที่แห่งนี้มีรูปปั้นพระพุทธรูปเทวาลัย เทวรูปจำนวนรวมกว่า สองร้อยแปด องค์ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ใครก็ตามที่เดินทางเข้ามายังศาลาแก้วกู่ ต่างรู้สึกว่าอยู่ในเมืองยักษ์ เนื่องจากรูปปั้นต่างๆมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วที่ยิ่งน่าอัศจรรย์ใจไปกว่านั้นรูปปั้นเหล่านี้ล้วนถูกสร้างด้วยคนเพียงคนเดียว นั่นคือปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ โดยปู่บุญเหลือเชื่อว่าทุกศาสนาผสมผสานอยู่ร่วมกันได้ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้รูปปั้นต่างๆภายในศาลาแก้วกู่ มีการรวบรวมเรื่องเล่าของหลายๆศาสนาเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการประเสริฐตรัสรู้ปรินิพพาน หรือเรื่องราวตำนานของศาสนาอื่นๆ เช่นศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดู รวมไปถึงศาสนาคริสต์ด้วย นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนที่เดินทางมายังวัดแห่งนี้ เรียกสถานที่แห่งนี้ว่าภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง นอกจากความยิ่งใหญ่และความน่าอัศจรรย์ใจของการสร้างรูปปั้นเทวรูปต่างๆแล้ว ยังมีเรื่องเล่ากันว่าปู่บุญเหลือสุรีรัตน์สร้างเทวรูปที่มีขนาดใหญ่โตขนาดนี้ได้สำเร็จเป็นเพราะพญานาคมาช่วยสร้าง โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางนาคปรกที่ปู่บุญเหลือได้เห็นนิมิต ซึ่งบอกให้ปู่บุญเหลือสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกขึ้นที่บริเวณนี้เท่านั้น เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้มีความแข็งแรง ปู่บุญเหลือจึงสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกขึ้นมาโดยไม่มีการลงเสาเข็ม หรือจ้างวานให้ใครมาช่วยสร้างแต่อย่างใด หลายคนจึงเชื่อว่าพญานาคมาช่วยสร้างนั่นเองครับ นอกจากเทวรูปต่างๆแล้วอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือรูปปั้นที่ชาวบ้านเรียกกันว่ารูปปั้นเจ้าแม่นาคี มีเรื่องเล่ากันว่าในทุกวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด จะมีดวงไฟวิ่งผ่านบริเวณนี้อยู่เป็นประจำอีกด้วยครับ ซึ่งนอกจากรูปปั้นเทวรูปต่างๆที่เราได้ชมกันไปแล้ว สถานที่แห่งนี้ยังมีศาลาแก้วกู่ อาคารสูงสามชั้น โดยชั้นบนสุดเป็นที่บรรจุร่างของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจมากตรงที่ว่าร่างของปู่บุญเหลือยังอยู่ในสภาพดี และไม่เน่าเปื่อยครับ และเนื่องจากปู่บุญเหลือเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลอย่างเคร่งครัด จึงได้รับสั่งกับลูกศิษย์เอาไว้ว่า ยามที่ท่านเสียชีวิตลงแล้ว ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องฝัง ไม่ต้องเผา โดยให้นำร่างใส่ไว้ในผอบแก้วเฉยๆ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ท่านเสียชีวิต จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลากว่า ยี่สิบหก ปีแล้ว ร่างกายของท่านยังไม่เน่าเปื่อย เส้นผมของท่านยังคงผลัดเปลี่ยนระหว่างสีดำและสีขาวอยู่เสมอ และนี่ก็คือเรื่องราวของวัดแก้วกู่ที่มีความน่าอัศจรรย์ใจยิ่ง เพราะว่าน่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับ ที่รูปปั้นเทวรูปต่างๆที่มีขนาดใหญ่โตมหึมาล้วนถูกสร้างด้วยปู่บุญเหลือสุริรัตน์เพียงคนเดียวเท่านั้น ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่หลายๆคนจะเชื่อว่าพญานาคมาร่วมสร้างสถานที่แห่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วเกิดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้รายการเรื่องเล่านาคาก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าในเรื่องเล่านาคาจะมีเรื่องน่าสนใจจากที่ใดก็ต้องติดตามชมดูครับ